เมื่อเช้า ได้นั่ง ภาวนา จริงๆการภาวนาพอถึงจุดหนึ่งแล้วนะ คือจากปรุงแต่ง จนไม่อยากปรุงแต่งก็เฉย จาก สัญญาที่ทำงานจำหมายรู้ พอถึงจุดก็หยุดนิ่ง จวกสัญญาหยุดนิ่ง จิตไม่วุ่นวิ่ง ย่อมเกิดในสมาธิภายใน พอได้กำหนดพิจารณา เห็นสภาพธรรมอันเกิดตั้งปรากฏ ความรู้แจ้งธรรมก็บังเกิดในจิต ว่าชีวิตนี้ เราอยู่กับความไม่เที่ยงหนอ ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ สมหวังผิดหวัง ได้มาจากไป เป็นสิ่งคู่กันมา ไม่มีใครเลือกได้อย่างเดียว ไม่งั้นพระพุทธเจ้าคงไม่แสวงหาความออกจากทุกข์ ก็แสดงว่า ความทุกข์ยังเป็นภัยใหญ่ ไม่ว่าใคร วิชาจรณะสัมปันโน โซเสโทเทวมนุสเส ซึ่งแปลว่าผู้สมบูรณ์ ด้วยวิชา และความประพฤติด้วยความรู้และความประพฤติ เป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์และเทวดา เห็นไหม วิชาจารณะสัมปันโน โซเสโทเทวมนุสเส ผู้ที่จะสมบูรณ์ ผู้ที่สมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤติ จึงเป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์และเทวดา คำนี้มาจากคำไหนรู้ไหม ฝึกตน ภาคเพียร แล้วก็ พิจารณารู้เหตุและก็ผล จึงไม่แปลก คำว่าสมบูรณ์เนี่ย สัมปันโนถึงพร้อมเนี่ยโอ้โห แต่มาบอกในโลกนี้ไม่มีอะไร perfect หรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเรื่อง เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางนะ ไม่ว่าคนนั้นจะดีแค่ไหนเก่งแค่ไหนสวยแค่ไหนดำแค่ไหนขาวแค่ไหน สูงเตี้ยเพียงใด เกิดในตระกูลใดก็ตาม ไม่มีอะไร ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกทุกเรื่อง ไม่ว่าใคร โยมดูชีวิตของเรา เกิดถึงบัดนี้ มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์บ้าง บอกมาเลยเล่ามาเลยว่าชีวิตฉันร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มทุกเรื่อง เวลาสอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวิชาไหม ความจำร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกๆเรื่องไหมไม่คลาดเคลื่อนเลย ไม่ความคิดร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเรื่องจริงหรือ คำพูดร้อยเปอร์เซ็นต์จริงหรือ ไม่มีอะไรร้อยหรอก หรือความดีเราร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่า อย่าเข้าใจว่าทุกอย่างคือ ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะเป็นบ้าไม่ใช่อะไร ไม่มีอะไร ได้ครบ ทั้งหมดที่ไม่ได้ลงทุนที่ไม่ได้ แลกมา หรือที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเลย ถ้าอย่างนั้นความสำเร็จก็ไม่มีอะไรที่ภูมิใจเลยสักเรื่องหนึ่ง เพราะมันขาดคำว่าการขวนขวาย ขาดซึ่งการเรียนรู้ ขาดซึ่งการฝึกฝน ขาดซึ่งความอดทนและความพยายาม อาตมาเคยใช้ว่าความอดทนนี่คือต้นทุนชีวิต จำไว้ ใครขาดคำนี้ต้นทุนนี่ต่ำมาก ความอดทนเป็นต้นทุนชีวิต ความภาคเพียรพยายามเป็นผลนำมาซึ่งความสำเร็จ สองคำนี้ขาดไม่ได้เลย แม้บารมีในสามสิบทัศของพระพุทธเจ้าก็มีขันติและวิริยะปารมี ไม่ใช่แต่บอกปัญญาปัญญาคำเดียว คำว่าปัญญานั้นคือ ความรู้ อันเห็นแจ้งแล้ว แต่สิ่งที่ต้องฝ่าฟันนะ ร่างกายไม่มีกำลังลุกไหวไหม ไม่ไหว คนขาดความเพียรพยายาม หนักไม่เอาเบาไม่สู้ ดูดูแล้วก็ไปดีกว่า นี่ตำราเล่มนี้ตมาใช้แต่เป็นเด็กเยอะ ใช้ไปใช้มาเละชีวิต ค่าของเรานี่มันลดลงโดยเราไม่รู้ตัวเองเรานึกว่าเรากำลังได้เปรียบคนอื่นกำลังสบายแล้ว หลบหลีกไปเรื่อย ใครทำอะไรเราก็หลบใครทำอะไรเราก็เลี่ยง ไม่ใช่เลย ผิด เราตั้งโจทย์ผิด เราคำนวณผิด เราคิดแต่คำว่าฉันอยากจะสบาย คนที่อยากจะสบายจริงๆเขาเรียกยอมลำบากเบื้องต้น อดทนท่ามกลาง ฝ่าฟันให้ถึงที่สุด แล้วนั่นแหละคำตอบ แล้วจะไม่โทษตัวเองอาตมา ถึงวินาทีนี้อาตมาจะไม่โทษตัวเองอีกเลย ทำไมอ่ะ ถ้าเราทำดีให้ถึงที่สุดที่เราทำได้แล้ว อะไรจะเกิด ให้มันเกิดเถอะ เมื่อเราทำดีถึงที่สุดแล้ว บอกความดีไม่ปรากฏ นั่นมันเรื่องของความดี แต่เรื่องของเราเราได้ทำดี เมื่อก่อนเราพยายามมองว่าคนนั้นจะให้อะไรเรา สังคมจะให้อะไรเรา เดี๋ยวนี้อาตมามองอีกแบบหนึ่งวันนี้ เราจะให้อะไรใครได้ เราจะช่วยเหลือสังคม ได้ในจุดไหนหนอ มันต่างกันนะ ไปดูคติธรรมเมื่อคืน ผู้ให้ย่อมละความตระหนี่ เห็นไหม แล้วก็มีอีกประโยคหนึ่ง ไปอ่านเดี๋ยวบอกหมดไม่ไปอ่าน ใครอยากจะแชร์ให้ใคร เป็นคติธรรมก็แล้วแต่ เป็นวิทยาทานไป ใจเรารู้แล้ว เมื่อทำดีถึงที่สุดอะไรจะเกิด จำได้ไหมหลักบอกหนึ่งยอมรับ ในสิ่งที่เกิดตามความเป็นจริง สอง ยอมรับความเปลี่ยนแปลง สามยอมรับสิ่งที่ต้องจากพลัดพรากเมื่อถึงเวลา ถ้าอะไรที่แก้ไขได้จงรีบแก้ไขอย่าผัดวันประกันพรุ่ง อย่าหลักของคนเกียจคร้าน คือจะผัดวันประกันพรุ่งหลักแห่งความเสื่อม ไม่ว่าใครต่อให้อยู่ดีกินดีอีกไม่นานฐานะค่อยๆเปลี่ยนและจะเสื่อมลง เพราะ เรา ผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังอิ่มอยู่ เดี๋ยวยังหิวอยู่ เดี๋ยวยังเช้าอยู่ เดี๋ยว ยังสายอยู่ เดี๋ยวยัง บ่ายอยู่ ถามจริงๆแต่มึงจะเดี๋ยวไปถึงไหน มึงจะรออะไร ในเมื่อชีวิตมันต้องเปลี่ยนน่ะ ต้องให้เกิดเหตุร้ายๆก่อนใช่ไหมจึงจะเปลี่ยน ต้องให้หมดเนื้อหมดตัวก่อนใช่ไหมถึงจะเปลี่ยน ต้องให้รู้ใช่ไหมว่าทุกอย่างไม่มีอะไรแล้ว ถึงจะมาตกใจ โอกาสชีวิตคนเราไม่ได้มีให้เลือก หลายครั้งสำหรับบางคน หรือบางคนไม่มีโอกาสเลยที่จะได้เลือก เป็นชีวิตที่ถูกเลือกตั้งแต่เกิดถึงตาย แม้แต่งงานก็ยังถูกเลือก ขณะใจมีลูกก็บอกมึงต้องเอาลูกชายนะโอ้โห เออ คนต่อไปมึงต้องลูกสาวนะแหมมันสั่งได้เลย ลูกสะใภ้ต้องเป็นแบบนี้นะ ลูกเขยต้องเป็นแบบนี้ ยาวสี่ฟุตกว้างสองศอกแล้วแต่เลย เอาเข้าไปสั่งจังชีวิต เรียนต้องวิชานี้จบต้องทำอย่างนี้ โอ้ กรรมเยอะ ครอบงำเข้ามาเยอะเมื่อพอถึงเวลา โดนครอบงำทุกๆเรื่องเลย โดนครอบงำทุกๆเรื่องเลย ไม่ อาตมาบอกว่าอาตมา พร้อมจะเปลี่ยนชะตาชีวิต และก็เปลี่ยน กรรมของตัวเองให้มีแต่กรรมสะอาดหมดจด เช่นเวลาที่เหลือ ไม่ได้เพื่อตัวเองและความชั่ว เป็นเวลาแข่งการอุทิศตน เพราะเราบำเพ็ญตนมาแล้ว เป็นเวลาที่เหลือเพื่ออุทิศตน และก็สละตน นี่คือธรรมะ ถึงไม่นั่งสมาธิ ไม่เดินจงกรม แต่นี่คือธรรมะ ที่เป็นธรรมะจริงๆไม่ใช่รูปแบบแห่งธรรม ใจมันรู้แล้ว คำว่าอริยมรรคอริยผลเดินยังไง ข้อแรกเลย เป็นความเห็นที่ตรงที่ถูกต้อง อันก่อประโยชน์และก็รู้ทุกโศกสิ่งชั่วดี สร้างสรรค์บำเพ็ญบารมี ไม่มีแค้นกับใครไม่ต้องไปโกรธเกลียดใครข้ามวันข้ามคืนเสียจิตเปล่าๆ ไม่ใช่พอเราเราเกลียดเขาหรือรักเขากันแน่สุดท้ายเขาอยู่กับ จิตเราตลอด ถ้าบอกไม่ชอบเขาเกลียดเขาก็ลืมเขาไปเสีย จะตกนรกกับเขาทำไม ใช่ไหมเราโกรธเขาใจเราก็ร้อนเราเกลียดเขาใจเราก็เป็นอกุศลเราด่าเราสาปแช่งเขาจิตเราเองก็เน่า ไม่มีอะไรดีเลย ทางที่ดี ไม่ต้องสำคัญ ตนและสำคัญบุคคลอื่น ไปทำสิ่งดีๆก็ยังพอจะนับได้ฉะนั้น บุคคลที่เข้าใจคำว่าความสมบูรณ์ หรือถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ ทำยังไง ความรู้ วิชา ความรู้ จรณะ เราจะทำตัวยังไงประพฤติตนอย่างไรให้ถึงพร้อมว่าสัมปันโน ศึกษาอะไรตำบอกตำรามีอยู่สองเล่มในโลกใบนี้ หนึ่งตำราเรียน เอาไปเพียรเขียนอ่านท่องให้จำเดี๋ยวก็สอบได้ อีกตำราหนึ่งตำราชีวิต ไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัย ไม่ได้อยู่ในสถาบันการศึกษา แต่อยู่ทุกขณะลมหายใจเข้าออก ของมนุษย์ ตำราเล่มนี้ คาดเดายาก เปลี่ยนแปลงตลอดพลิกแพลงอยู่เรื่อย บางทีก็คดบางทีก็ตรงบางทีก็หยุดบางทีก็วิ่งบางทีก็นั่งบางทีก็นอน ตำราเล่มนี้ ไม่มีอักษรด้วย มันเป็นตำราแห่งความคิดก็ได้ จินตนาการก็ได้ เป็นตำราแห่งความงดงามหรือสิ่งชั่วร้ายก็ได้ ใคร เรียนจบบ้างตำราเล่มนี้ที่ไม่มีอักษร แต่มีเลือดเนื้อเชื้อไขและก็ลมหายใจ นี่คือตำราเรียน มีสุขมีทุกข์ มีสมหวังผิดหวังมีได้มีจากมีพบมีพราก มีความพรากจากกัน หลายคนฆ่าตัวตาย เรียนไปเรียนมาสับสน บางคนเป็นบ้า บางคนเรียนไปเรียนมาเป็นโรคซึมเศร้าซึมเศร้า เฮ้ย ตำราเล่มนี้ มันคือชีวิตของแต่ละคน เพราะมันมีดวงจิต มันไม่ใช่ตัวหนังสือที่เป็นกระดาษกับน้ำหมึก พระพุทธเจ้าเรียนมาตอนเป็นเจ้าชายสิบแปดศาสตร์ เพราะว่าความรู้ทางโลกนี้แน่นปึ๊กเลย แต่ ตำราเล่มนี้ พระองค์บอก ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ความดับทุกข์ ยังติดอยู่ในโลก ที่มีโลภโกรธหลงยังไม่พ้นภัยอันตรายและการเบียดเบียน นี่คือเหตุ ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์คำว่าเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารแห่งกรุงกบิลพัส และกรุงเทวทหะทั้งฝ่ายมารดาและก็บิดา เกิดในวรรณกษัตริย์เลือดสะอาด ถือว่าสูงส่งสุดแล้วในวรรณะสี่ ยังไม่สมบูรณ์อีกหรือ ใครก็อยากจะได้ แต่พระองค์ได้แล้ว กลับบอกว่า ทางนี้ไม่พ้นทุกข์ งงที่ อะไรก็มีหมดแล้วบอกทางนี้ไม่พ้นทุกข์ ลูกก็มีเมียก็มีผู้ภาษาบ้าน ทุกอย่างพร้อม บริวารทั้งหลาย มีครบ และไม่กล้าใครที่ขัดใจด้วยเพราะมีอำนาจสั่งอะไรได้ทุกเรื่อง แต่ทำไมบอกทางนี้ ไม่พ้นทุกข์ หรือไม่ใช่ความสุขแท้จริง แสดงว่า ไม่สมบูรณ์แล้ว พระพุทธเจ้าจึงออกศึกษา ศึกษาด้วยการปฏิบัติ เพราะเรียนมาแล้วสิบแปดศาสตร์ทางโลก จอดตรงนั้น ด้วยชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจเงินทองให้เราได้แค่นี้ แต่ไม่ได้ให้เราออกจากทุกข์ได้อย่างแท้จริง โยมเห็นไหมสมบัติของโลก สิ่งอุปโลกขึ้นโดยสมมุติทั้งหลาย ให้เราได้เท่าไหร่เพชรนิลจินดา วัตถุสิ่งของ เงินทองบ้านเรือน ยวดยานพาหนะ บริวารที่รับใช้ ก็ในโลกนี้ก็หลายคนมีครบ มากด้วย จนบางคนต้องสร้างบ้านให้เสื้อผ้าอยู่ สร้างบ้านให้รองเท้าอยู่สร้างบ้านให้รถอยู่ อาตมาไม่ได้ว่าเขาผิดนะ นั่นคือ เขามีทรัพย์มาก จึงสะสมด้วยความชอบ พอนานๆไปไม่ใช่ความสุข มันเป็นแค่ความชอบ ความพอใจที่ตัวเอง ยินดีกับสิ่งนี้ เพราะมันยังดับทุกข์ไม่ได้ไง ก็เหมือนเฉกเช่นพระพุทธเจ้าตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ มีครบ บริบูรณ์ทุกอย่างในโลก ของมนุษย์ มันไม่มีอะไรยิ่งกว่านั้นแล้ว นอกนี้ก็เป็นชิ้นที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้านับไปสิ แต่ใจ ชีวิตยังเห็นภัย ใจยังเห็นทุกข์นะ ฟังอีกรอบหนึ่งชีวิตยังเห็นภัยใจยังเห็นทุกข์ แล้วจะวิมุตติได้หรือ ไม่ได้ โยมเห็นไหมชีวิตเห็นภัย โอ้กินก็ไม่มีความสุขหรอกใจเห็นทุกข์โอ้นอนไม่ค่อยหลับ ใครเคยเจอสองเรื่องนี้บ้าง ชีวิตเห็นภัยใจเห็นทุกข์ มีความสุขไหม นอนดิ ไม่หลับดิ้นอยู่งั้นทั้งคืน ตื่นขึ้นมาผวาไปหมด ระวังตัวไปหมด กลัวไปหมด โยมรู้ไหม <laughs> ยิ่งมีเท่าไหร่ยิ่งกลัวตาย ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งกลัวการสูญเสีย มันมีสิ่งที่กลับมา เป็นหอกแทง ในคำว่ามี โยมเคยได้ยินเรื่องเศรษฐีกับกะลามะพร้าว และกลายเป็นเศรษฐีที่เปลี่ยนกะลามะพร้าวเป็นขันทองคำตอนเป็นกะลามะพร้าวเศรษฐีนั่งปลื้มใจแหมคนมาจากทิศทั้งสี่มาดื่มน้ำของเราชื่นใจ จิตเป็นกุศลยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนภาชนะจากกะลามะพร้าวเป็นขันทองคำตั้งแต่เปลี่ยนเป็นขันขันทองคำนั่งยืดคอมองอยู่ คนนี้ไปขันยังอยู่ไหม คนนี้มาขันไปแล้วยัง ตกลงไม่เกินอาทิตย์เดียวเศรษฐีนอนผอมลงเลย กลางคืนก็นอนไม่หลับเสียงสุนัขเห่าลุกมาดูว่าขันทองยังอยู่ไหม ทุกข์ สุดท้ายบอกไม่เอาละ ไปเปลี่ยนเป็นกะลาเหมือนเดิม เศรษฐีก็นอนหลับสบายทีนี้ หมดห่วงไร้กังวล เออ อย่าเข้าใจใน มิติเดียวว่ามีแล้วคือความสุขมีแล้วคือหวงแหนด้วย ใช่ไหม บางคนมีสามีทั้งหึงทั้งหวงทั้งห่วงโอ้เป็นบ่วงคล้องคอยิ่งรักมากเขาโห ไปไหนมาทำไมไม่โทรโทรทำไมไม่รับ บอกไปอึมาจ้า จบไหม เออก็ต้องรับค่ะ ถ่ายออกไหมโอ้ย มึงจะถามทำไมอีก ห่วงนะจ๊ะ เออรู้ว่าห่วงแต่มันเยอะไปจ้ะ <laughs> วันนี้ถ่ายกี่รอบจ๊ะกินอะไรมา โอ้ยอิสระกูหมดแล้วชีวิตนี้เออต้องรายงานกินอะไรต้องบอกถ่ายรูปไหม เมื่อคืนนอนกี่โมง หลับไหมหลับฝันไหมป่า มึงจะตามกูถึงฝันเลยหรือ โอ้ยไปหย่ากันดีกว่าพรุ่งนี้ รักแบบนี้ไม่ไม่นานวันตายแน่เรา ตายด้วยความหึง มองหน้าใครนี่ผิดเลยนะ โอ้โห มึงมองเขาทำไม กูเห็นสายตามึงเมื่อกี้มึงมองแบบไม่ธรรมดามึงคิดอะไรอยู่ อันนี้หันกลับ ไม่มึงบ้ากูก็ต้องบ้าสองอย่าง เห็นไหม อย่าเยอะ เรียกว่าอะไรความรักมีขอบเขต อิสระมีกรอบ ชีวิตจึงน่าอยู่ เอานะ สมควรเวลาเท่านี้